สำหรับวีดีโอนี้จะมาดูวิธีการสร้างเส้น selection อีกรูปแบบหนึ่ง ที่มีอยู่ในโปรแกรม GIMP โดยใช้เครื่องมือการสร้างเส้น selection แบบวงรีที่อยู่ในกล่องเครื่องมือ โดยแบบวงรีนี้จะอยู่ถัดจากเครื่องมือการสร้างเส้น selection แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณสามารถคลิกเลือกใช้โดยตรง หรือใช้วิธีกดแป้นพิมพ์ลัดตัวอักษร E จากนั้นก็คลิกและลากเพื่อวาดเส้น selection วงรีขึ้นมา และเมื่อคุณปล่อยเมาส์แล้ว Handle ก็จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งคุณสามารถใช้ปรับการเลือกขนาดได้เช่นเดียวกับที่เราเห็นในเครื่องมือการสร้างเส้น selection สี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่แสดงไว้ในวีดีโอก่อนหน้านี้ วิธีการต่างๆก็จะเหมือนกัน เช่นคลิกเมาส์ที่ตรงกลางเพื่อซ่อน handle และคลิกอีกครั้งเพื่อนำกลับมา หรือคลิกด้านนอกเส้น selection เพื่อยกเลิก และเช่นเดียวกับเครื่องมือการสร้างเส้น selection แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือจะมีแป้นพิมพ์ลัดที่คุณสามารถใช้กับเครื่องมือเลือกวงรีได้ เช่นกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วเริ่มลากเพื่อทำให้การสร้างเส้น selection เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ หรือกดปุ่ม Command บน Mac หรือ Control บน Windows ค้างไว้เพื่อให้การสร้างเส้น selection เริ่มจากจุดกึ่งกลางตรงจุดที่คุณคลิกลาก และคุณยังสามารถใช้แป้นพิมพ์ลัดหรือปุ่มเดียวกันในตัวเลือกเครื่องมือการสร้างเส้น selection เพื่อเข้าถึงโหมดการเลือกอื่นๆ เช่นการกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วลากก็จะเป็นการเพิ่มไปยังส่วนที่เลือก หรือปุ่ม Command บน Mac หรือ Control บน Windows ก็จะลบเส้น selection ออกจากส่วนที่เลือกรวมทั้งถ้ากดปุ่ม Command บวก Shift ค้างไว้บน Mac หรือ Control บวก Shift บน Windows ก็จะเป็นการเลือกจากพื้นที่ที่ทับซ้อนกันบนการเส้น selection เดิม และถ้าเลือกส่วนของ Anti Aliasing ก็จะการลบรอยหยักซึ่งจะทำให้ส่วนโค้งเรียบขึ้นและเพื่อไม่ให้เป็นรอยหยัก ซึ่งสิ่งนี้สามารถใช้ได้กับเครื่องมือเลือกวงรีเหมือนกัน และตามปกติแล้วควรจะเลือกไว้เสมอกับทุกครั้งที่มีการสร้างเส้น selection ส่วนตัวเลือกที่เหลือสำหรับเครื่องมือเลือกวงรีก็จะเหมือนกับตัวเลือกเครื่องมือการสร้างเส้น selection แบบสี่เหลี่ยม ดังนั้นหากคุณต้องการทบทวนเรื่องการสร้างเส้น selection แบบสี่เหลี่ยมก็ลองย้อนกลับไปดูวีดีโอเรื่องก่อนหน้านี้อีกครั้ง และที่นี่เราก็จะได้เห็นวิธีใช้เครื่องมือเลือกวงรี ซึ่งคุณสามารถใช้ทำการเลือกวงกลม และวงรีตามที่ต้องการ